มาเยือนถิ่นใต้มาไหว้ขอพรเสด็จในกรม จะพาเที่ยวชมไร่กาแฟและหาดทรายรี รังนกขึ้นชื่อกล้วยเล็บมือท่าแสเรามีชุมพรรมเย็นวันนี้ด้วยบารมีกรมหลวงชุมพร ชมอนุสรณ์พาชมอ่าวทุ่งวัวเล่น ที่นี้ยังมีข้างเว้นชมเนินทรายงามหนึ่งในสยาม ประทิวแสนดูนเพิ่มพูนชื่อเสียงลือนามชุมพรเป็นแหล่งดำน้ำขึ้นชื่อความงามไม่เป็นรองใคร มาชมเรือใบ โบราณที่เมืองละเม พะโตเรามีล่องแพความจนเราแก่ด้วยความพอเพียง ทุ่งตะโกสวีเดินตามจนมีชื่อเสียงน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงหลังสวนชื่อเสียงทุเรียนหมอนทอง เชิญท่านมาลองเมืองรองอากาศบริสุทธิ์มองผ่านประตูสมุทร สวยสุดหนึ่งในความงามยินดีต้อนรับผู้คนทุกผู้ทุกนามเมืองรองไม่ควรมองข้ามทั่วโลกลือนามทะเลชุมพร เที่ยวเมืองรองชุมพรบ้านผมคำร้องทำนองธีรชัยจำเริญผลขอบคุณครับ